อ๋อ
มื้อนี้จะเล่าเรื่องตำนานให้ฟังเด้อ มื้อนั้นสูเว้าตำนานพื้นบ้านแม่นบ่
ค่ะ
อ่ะ ทีนี้มื้อนี้เฮาสิเว้าเรื่องตำนานผีแม่ม่ายให้ฟัง
เรื่องทำ
เอ้า มันเป็นเรื่องจริงได
อันนี้มันเป็นตำนานนะอันนี้มันเป็นเรื่องจริงเลย
เออ มันเป็นเรื่องจริงนะ แล้วมันก็เกิดขึ้นอยู่แถบอีสานบ้านเฮานี่เอง
โอ้ตอนนั้นหนูน้อยอยู่
ใช่ เอ็งยังน้อยๆอยู่ยังอยู่ประถมอยู่เลยตอนนั้นนะ
บ่ทันออกโรงเรียนซ้ำ
บ่เออ มันเป็นปรากฏการณ์ที่แบบว่าทั่วภาคอีสานเฮานี่ สยองขวัญอย่างคักได คือ
โอ๊ยตอนนั้นคุณแม่เพิ่งย้ายมาใหม่ๆ
ใช่ ใครๆก็กลัวนะ
แม่นค่ะ
เออ เขากลัวกันมากเลย
แต่ก่อน
แล้วก็
แต่ก่อนมันก็บ่ได้ไอ้แบบสะอาดสะอ้านแบบนี้เนาะมันก็สิเป็นป่าเป็นดงเหมือนแบบว่าเป็น
เออ แล้วที่สำคัญ
โอ๊ย
ปรากฏว่ามีแต่ผู้ชายหนุ่มฉกรรจ์เท่านั้นนะที่เสียชีวิต
โอ๊ยขนลุก คิดฮอดตอนนั้นแหละตอนหนูเด็กน้อยน่ะ
แม่นบ่ จำได้แม่นบ่
ค่ำแลงมาแล้วแลงมาบ่ได้ว่าสิมาแล่นเล่นแล่นหัวเด้อ
เออ ต้องฟ้าวเข้าบ้าน
พ่อแม่นำหาให้เขาไปนอน
ลูกผู้ชายจะต้องรีบกลับเข้าบ้าน พวกผู้ชายนี่ประเภทที่ว่าบ่ยอม เมียนี่บ่ยอมให้ออกจากบ้านเลย แล้วก็ลูกผู้ชายนี่พ่อแม่ก็สิฟ้าวนำฟ้าวพามากินข้าวกินน้ำอาบน้ำแล้วก็นอน
เขานอน
นั่นแหละ เหตุการณ์อย่างนี้มันเกิดขึ้นแล้วทำให้คนทั่วภาคอีสานนี่กลัวมาก
เอ้าแล้วตำนานพวกผีแม่ม่ายนี่มาจากไหนแม่
ตำนานเรื่องผีแม่ม่ายนี่เขาบอกว่า ผีแม่ม่ายนี่มันเป็นวิญญาณของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่มันมีความต้องการผู้ชายหรือมีความต้องการทางเพศนี่
อืม
สูงจ๋า มันมีความต้องการทางเพศสูง ดังนั้นนางก็เลยแบบว่า ออกล่าตามหาเจ้าบ่าว
อืม
เออ เลือกผู้ชายที่แข็งแรงเพื่อที่สิมา
อืม สมสู่
สมสู่กับเจ้าของแล้วทีนี้ก็จะใช้วิธีการทำให้ผู้ชายนี้หลับไหลแล้วก็วิญญาณออกจากร่าง ตามมันไปไหมจ๋า
อืม
มันเป็นแบบนั้นไหมโอ้
โอ้ตอนนั้นหนูน้อยหนูก็บ่รู้เนาะ
เออ นั่นแหละเดี๋ยวสิว่าให้ฟัง
ไอ้เห็นแต่ว่า นำเพิ่นบ่ได้มีบริวารเพิ่นบักอย่างหลายๆเดะล่ะ
ที่นี่หมอก็หาสาเหตุบ่ได้
แม่นค่ะแบบไอ้ เราไอ้นอนสงบนิ่งไปได้จั่งใดทั้งที่ร่างกายยั่งแข็งแรงอยู่เป็นผู้บ่าวผู้แพ้วอยู่คือจั่ง
ใช แม่น
นอนบ่มีสาเหตุน่ะบัดนี้
แม่น
หมอก็บอกว่า เวลาไปตรวจก็บ่รู้จักสาเหตุว่าตายได้จั่งใด
ถูกต้องไม่รู้เลย
เพราะว่า อืม
ไม่รู้สาเหตุของการเสียชีวิตของผู้ชายเหล่านี้ และที่สำคัญมันไม่ได้เสียชีวิตเพียงแค่คนเดียว มันออกจากบ้านนี้ไปบ้านนั่น จากบ้านนั่นไปบ้านพูนทั้งพูนอีหยังจั่งซี้แหม
ค่ะ
มันเป็นแบบนั้น แล้วเขาก็ยังบอกว่า การฝันคนในชุมชนฝันเหมือนกันจ้า
ฝันว่าจั่งใด
ฝันเห็นผู้หญิง ผมยาว ใส่ชุดแดง เดินตามหมู่บ้าน พวกผู้หญิงนี่จะฝันเห็นอย่างนี้ โอ้ย
เฮ้ย แม่
เว้าเรื่องนี้บ่ได้เลยนั่นวะ
คือว่าจั่งซั้น ของเขา
พอแต่ฝันเห็นจั่งซั้นแล้ว ยามมื้อเช้ามา ก็จะมีข่าวว่า มีผู้ชายเสียชีวิต
แล้วเป็นโรคอิหยัง
เขาบ่ฮู้ หมอก็หาสาเหตุบ่ได้ หมอก็บอกว่ามันเกิดจากการขาดสารอาหารบางชนิด แต่ไทบ้านเฮาบ่ ไม่เชื่อแล้วแบบนั้น
เขาเฮ็ดจั่งใดชาวบ้านบัดทีนี้
เขาสิเฮ็ดจั่งใดสูฮู้บ่ บางบ้านเอาเสื้อแดงน่ะ มาแขวนไว้หน้าบ้าน เพราะว่าเชื่อมั่นว่าผีแม่ม่ายนี่จะกลัวสีแดง
ส่ำนั้นเองนะ
เขียนป้ายอีกจ้า บางบ้านก็เขียนป้ายหลอก บ้านนี้ไม่มีผู้ชาย มีแต่ผู้หญิง
จั่งซั้น
นั่นแหละ เพื่อที่สิตบตาผี
ว้าย หนูเห็นแล้ว หนูจำแล้ว ตอนนั้นหนูเห็นปลัดขิกส่ำขาหนูเลยแหละเพิ่นก็ทาแดงๆ
ใช่
เนาะ บ่แขวนไว้นะ
โอ้ย อย่ายกขึ้นสูงหลาย น่าเกลียด
ไอ้ เพิ่นก็ทาแดงๆ เนาะ เพิ่นทาแดงๆ สี่อัน สี่อัน
แล้วก็เอาพุ่งออกไปส่ำจรวดทอร์นาโด
พุ่งออกไป เนาะ
ตั้งไว้อยู่ประตูฮั้วนั่น
ไอ้ซ้ำหนูจำได้
เห็นไหม มันเป็นเรื่องนี้แหละ แล้วทีนี้นอกจากนั้นเลย เข้าทาง บางคนกะให้ผัวใส่สิ้น เอาสิ้นเมียมานุ่ง
เพื่ออิหยัง
เพื่อหลอกว่าบ้านนี้ไม่มีผู้ชาย
แต่งให้
แก้เคล็ด
แต่งเป็น
แล้วก็ให้แต่งหน้าทาปาก
เป็นผู้หญิง
เป็นผู้หญิงใส่ทาเล็บสีแดง ทาปากสีแดง เฮ้ย นี่แหละ เขาเรียกว่าผีแม่ม่าย
มาแล้ว มาแล้ว ทั้งกาทั้งหมาเลย เฮาบ่เห็นดอกหมามันสิเห็น กามันก็สิเห็นมัน
บางบ้านนะ เขาใช้วิธีแก้เคล็ดตัวจ๋า
แก้เคล็ดแบบไหน
เขาแก้เคล็ดแบบที่ว่า ให้สามีของเจ้าของนี่ ใส่ผ้าถุงของภรรยา
เอาแล้วผู้ชายที่เขาเป็นอีหลีเขาสิยอมใส่ติแม่
แล้วก็ทาเล็บแดง เล็บแดง ปากแดง ซึ่งเหตุการณ์นี้นี่ มันเกิดขึ้นแบบเป็นเวลาที่นานมากจนถึงขนาดที่ว่า ใครที่เดินผ่านบ้านทางภาคอีสานนี่ จะมองเห็นปลัดขิกที่ทาตรงปลาย ส่วนปลายด้วยสีแดง
ออกข่าวช่อง 7 พุ้นได้
ใช่ แล้วก็มีเสื้อสีแดงแขวนอยู่หน้าบ้าน เออ แต่ว่า เชื่อบ่
บ่เชื่อ
มันเข้าทางไผจ๋า
เข้าทางผู้ใด
มันเข้าทางพวกกระเทยหัวโปกแหม กูเห็นมันทาปาก ทาแป้ง ทาแก้มสีแดง นุ่งกระโปรง เออ นุ่งกระโปรงแหม อยากไปไสก็ได้ไป อยากเลาะหม่องใดก็ได้เลาะแหม มันเข้าทางมันได้จั่งใดแหม เออ
แต่ว่าหนู
พ่อมันบ่ด่าได้ ตะกี้พ่อด่าเช้าด่าแลงได้
เป็นหยัง
แต่พัดว่ามีปรากฏการณ์ผีแม่ม่ายมานี่แหละ ว้าย มันอันนี้คือหยังนี่ มันเข้าทางมันตั๊ว มึงฮู้จักมันบ่ล่ะ
บ่ เป็นตาดีใจนำหมู่มันเนาะ มันสิมีอีคุ้มวัดกับคุ้มไอ้บ่อนนี่ใช่
นี่แหละ คุ้มกลางบ้านนี่แหละ มันสิอยู่นี่นี่แหละ มันเข้าทางมันแท้ๆ เฮ้ย ตั้งแต่ยังบ่ทันได้ออกโรงเรียนประถมพุ้น เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เขาจะให้ผีแม่ม่ายกลับมาอีกเทื่อนึงเด้ ตอนนี้พ่อแม่ก็ยังบ่ได้ฮู้ว่าเป็นกระเทยเด้